สวยแล้วสวยสวย
จอดงานตรุษจีนเลย ไปเดินเล่นต่อ
ถ้ามีเจ้าแม่กวนอิมก็คงจะสวย
อะไรนะ
ถ้ามีเจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็ถ้ามีสะพาน
พรประภาสาร
แตงโมอยู่บนเรือ
หาถ่ายตรงไหนได้
เอออันนี้แตงโมป่ะคะ
ถ่ายตรงนี้ตรงนี้สวยตรงนี้สวยกำลังสวยเลย
แต่เราอ่ะ เอา มาสองหนึ่ง เออมังกรพร้อมพระสาร ไหวแล้วเราเนี่ย
ใหญ่เราก็มองไม่ค่อยเห็น
อ่า อ้าว รอ
แม่มังกรประภาสารเห็นไหมล่ะ
เห็นมังกรด้วยภาษาด้วยเลิศ นี่ วิวนี้หาไม่ได้ง่ายนะคะ
มากลางคืนก็ไม่ได้ <laughs> มืดตื้อ
เออใช่
ไม่
ไม่ต้องลงแคป
มากลางคืนก็ไม่ได้
เห็นมัง
มืดตื้อ
คืนก็เห็นแต่มังกรไม่เห็นภาษาค่ะ
ไม่ต้องลงแคปชั่นไหมว่าถ้ามากลางคืนก็ไม่เห็นภาษานะคะเพราะว่ามืดมาแล้วก็แท็กนายกตู่
จริง
แล้วก็บอกว่า
แท็กจักรเส
อ๋อเดี๋ยวรางวัลเราจะมีนะคะเก็บคนละห้าสิบบาทนะคะล่องแพ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับตัวเนี่ยมังมาตัวนี้ได้เพราะว่าไม่มีเก้าอี้เดี๋ยวมันจะกลับตัว
พันกว่าลูก
ไปนั่งเรือแตงโมไหม
เพราะแต่เมื่อวันก่อนเนี่ยนางถอยหลังว่ะ
กลับไหมกลับเรือคันนู้นไหม
นั่งเรือแตงโม
ไอ้กลับไปกลับเรือคันนู้นไหม
เราจะไปนั่งเรือแตงโมกันค่ะ
อยากเป็นแตงโมไป
ไว้ ช่วงนี้ยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับเรือไง
เป็นสลิมเป็นส้มเป็นแตงโม
เอาสักหน่อย
ไม่มีข่าวก็เรือ
เนี่ยเหรอ
เอาสักหน่อย
อ๋อแตงโม
แตงโม
แตงโมแตงโมตกเรือไง
น้ำจีเหรอ
ปวดฉี่เปล่าไป
ไปลองดูซิว่าเยี่ยวยังไงให้ตกลงน้ำได้
แต่ก็ยังน่า ก็ยังคาใจนะว่าตายยังไง
มันไม่น่าเชื่อ
ก็ยังคาใจว่าอยู่ดีไงโดนฆ่า สาเหตุเพราะอะไร เพื่อนพาไป เพื่อนพาไปฆ่า